อะไรอะ
เดี๋ยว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 นั่นมันนั่นมันอะไรอะ
ใช่ โอ้
ห้องนั้นมัน
สนุก โอ้
สัตว์อยู่โอ้ไม่รูปภาพนั่นมันทั้ง
ตะกี้ โอ้ทำไมมันจ้อง
อย่าเลยสัตว์
มันจ้อง
อย่านะอย่า
ไม่ขยับตา
อย่า
ไม่นะ มึงขยับตา
หลอน มันมันรู้สึกไม่ค่อยรู้สึกอะไรรู้สึกว่ามันหลอน
ทำไมประตูทำไมประตูมันแบบ
ประตูล็อก
กุญแจว่ะ หากุญแจไป
อะไรอะตะกี้อะไรจะพูดอะไรนะ
แล้วรูปภาพขยับจำสแกร์ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไม
มันก็น่ากลัวในแบบของเป็นการ์ตูนอะ
เพลง มันเหมือนจะเป็นการ์ตูนนะตอนแรกแต่พอมาดูแบบเอ้าไม่ใช่
เนาะ
เออ
การ์ตูน
ได้ข่าวว่า Among Us แจกฟรีใน Epic Games นี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไป
ไม่รู้ว่าจริงไหม
ฮะ
เออใครทำเพลง
ใครมันใครมัน ใครมันเออ
เอ
ได้เลยที่
เออ
อ
อาเจชา
เออ
แล้วทำให้กระจกแตกกูว่าจะแตก
เออ
อ๋ออ๋อ
เออเออ อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยตอนนี้
เออ
ไอ้ทอหรือ
ทุกคนนะครับ
แบบกูเกลียด ไอ้พวกนี้มากเลยเว้ย
กู กูกูอยากเห็นน่ะกูแบบอยากอยากเห็นมึง
เอามองแจกฟรีจริงว่ะเฮ้ย
วิ่งวิ่งไปเกาะวิ่งไปเกาะขาเขาอะ วิ่งไปเกาะขาเกชา <laughs> กูอยากรู้มันจะคืออะไร
เฮ้ยไอ้รูปซ้ายบนอ่ะแม่งอย่างหลอนเลยเว้ย
โอ้ยเฮียเห็นแล้ว
มึงเอาดิมึง
คืออะไรเกชาตอนเด็กเหรอ
วิ่งไอ้เห้ย
อ่าที่ไม้เลยี รู้จุดประสงค์ชัดเจนที่หมายเลย
เฮ้ย
เออ เออเออ
หืม
เออ
What happened ไอ้เหี้ยแบบเรื่องไอ้ทำไมแบบ chapter นี้เราหลอนจังวะ
อ๋อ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 
อย่าอ้อเดี๋ยวช่วยออก reaction หน่อยสิมันแบบถ้ามันหายก็แบบ
อ๋อ
ไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ย
อ้าวหาย แกหายตัวได้เกชานั่น ต้องทำลายทิ้ง
ไปนะ มึงเอามานี่ ยี่ มาเก็บกุญแจ อย่าไปดักหน้ากูนะไอ้ดอก
ไอ้นาย
นะอะไรนะฮัลโหล
ทิ้งคืนเล่น Phasmophobia ไหม
นะอะไรนะ
ทิ้งคืนคุย
แบบแบบแบบเมื่อกี้เพิ่งใส่หูฟังไปปิดประตูมา
มัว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 
เฮ้ยไอไอหนาวไอ้เหี้ย
อะไรนั่นไหน
ทิ้งคืนเล่น Phasmophobia ไหม ใครมันหาวอยู่เนี่ย
คือ
โอ้
นี่ก็ไฟแช็กจุดไฟแช็ก
ฮะเมื่อกี้สูบบุหรี่
อุ้ย
แช็กเลยอิงปิดไฟแช็กเลยไม่ไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิด
อะไร
ไม่ต้องเปิด
อะไรเมื่อกี้อะไร
อะไรวะตะกี้
ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดละ เปิดปุ๊บมาปั๊บปิดเลย
จริง
อะไรมึง ทำไมยุ่งกับกูไอ้ห่า
เออกระจกเมื่อกี้มึงอยู่ไหนนะกระจก
ยังไม่
ใครบอกว่าเกมเกมน่ารักน่ารักไม่น่ากลัว
ไอ้ยี่ดูด
ใครใครบอกเกมน่ารักน่ารัก
ใครบอก ให้ดูดกูเป็น
แบบนี้ไม่
ยูเอฟ โอ เลย
แบบนี้ไม่เอานะ
วิ่งโว้ยวิ่งให้ไว
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไม่อะไร โอ้ โอ้ โอ้โห
แม่งน่ากลัวยังไงเห็นแต่หน้ามัน
โอ้
ขี้แทบเล็ด
โห
ไอ้เหี้ยลุ้นยังไง
โอ้
<coughs>
ไอ้ตู้นี้เปิดได้ไหมเปิดตัวจับสแกนได้เลยวะกูไม่เปิดดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างบนมึงเห็นไหม
ทำไมมันมันทำไมมันทิ้ง Oh my gosh
พ่อมึงสิ
the fuck อ๋ออะไรข้างหลังวะอีก
เฮ้ยอย่าทักกูสิ
ไอ้พวกรูปปั้นเนี่ย
โอ้นาย
ไอ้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 
เผาเลย
โอ้ยช่องอ่ะ
เผาเผา
เผาไม้
เข้าไปในช่อง
อย่างมัน
เผา
ต้องควักไม้ออกมาอื้อไอ้เหี้ยหน้าแหก
เยี่ยหลักการฟิสิกส์
เฮ้ย ทำไมมันวางให้อย่างดีอะไอเต็มตบบอสเออเออใช่กระจกแตกหมดเลย
ว้าวกระจกแตกหมดเลยว้าวนี่กระจก
กูจะ save อย่างดี เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
กระจกทำอะไรได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อยกับบอส
เฮ้ยตรงกลาง
ต่อยกับบอส
ใช่เหรอมึงกูดูแล้ว
กระจกทำอะไรได้อะ <laughs> ตรงกลางมีอะไร
เอาไว้ เอาไว้ปาเอาไว้ปาใส่บอสเลย
เฮ้ย
ตึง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 
ใช่เออ ปลาใส่บอสเออ
ไม่รู้
อยู่ไหน
กูว่าใช่
เฮ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
มาดิไอ้หน้าตูดอ้าว
บอสไฟเลยเฮีย
มันช่วยอะไรได้มันช่วยอะไรได้
ปาใส่ มันกูว่าต้องปาใส่บอสเชื่อกูแบบปาเข้าไปแบบจานร่อนอ่ะฟิว
ปลา จานร่อนเนอ มันปลาทันเนอไม่
ไอ้กูก่อน
ไม่ โอเค
ไม่
โอเค
โอเคคนเอกฉันท์ข้างหลัง
เลิกเถียงเลยช่วยกูก่อนไอ้สัตว์
ข้างหน้า
เออโอ้
ใครมันโทรมา
เฮีย
อู้
ไอ้เจ๊เข้
อะไรวะ
มีอะไร
ปล่อยลำแสง
ไอ้เชี่ย
กระจกวิเศษอ่ะ
กระจกวิเศษ
มึงโทรมาทำเหี้ยอะไร ไอ้ไหน
กระจกวิเศษเจ้าบอกข้า
กูไม่ใช่ไอ้ไม่กูไม่ใช่ไอ้ อะไร
ไอ้เจ็บหยิบหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบ
เอ้ยวิดีโอคอลไป
เจ็บ
หยิบ
วิ่ง
เอาละ
<laughs> วิดีโอคอล
กระจกวิเศษเจ้าบอกข้าใครงามที่สุดในปัตตภี
ข้างหลัง ไปทางนู้น
วิดีโอ
หลอก
วิ่งไป
คอล
เออ
อ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรของมึงอ่ะเออเจ๊เข้อย่างแม่นบอกเลย
อะไร ทำไร ทำไร บอดไฟเออ
ทำไมอ่ะทำไมมันกลัวกระจกอ่ะทำไมมันกระจก
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะ
นั่นไงแสงสว่าง
เออสว่าง พระเจ้าซะเหลือเกินดูดกูเป็น ยู เอฟโอ
มีอะไรอีกอะ
ทางนู้น
โทรมันมีอะไร
ข้างหลัง
ไหน
เงาเงาไปวิดีโอคอลกับไอ้ไป
ไหน
ขวา
เอาดิ มึงเอาไป
ข้างหลัง ตายเหรอมึงอ่ะ ตายไปทั้งโอ้
ตายเหอะ ตายได้แล้วตายได้แล้ว
เป็นผีที่แปลกมากโดนกระจกแล้วตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
นี่นะ
กระจกมึงสุดยอดว่ะ
ไม่ เอาลุกขึ้นอย่างช้าเลยเหรอ
กระจก กระจกเสก มึงเอาไง
ไงไงไง
เฮ้ยเฮ้ยกระจกกู
นั่นไง
อ๋อ
โอ้
แตก
แตกอ่ะชิบหายแล้ว
ยเนาะ
กระจกแตกไอ้เหี้ยทำไง
เชียแล้วเตรียมวิ่งแล้ว
อ่ะตายเกมไม่ใช่คืออะไร
โอ้ไปอะไร ว่าแทบไปเศษกระจกเศษกระจก
แล้วพัก
เฮ้ย
เออ
หิวไม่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 
แดกมันเลยแดกมัน เข้าไปเลย
ใช่เออ
ทำไมฉากฉากนี้ทุกคนรู้ดีมันไม่ต้องแดก
โอ้โอ้โอ้หิวข้าว อืม
ไอฉากตำนานเลยนะเกิดรู้จัก Little Nightmare ก็ต้องรู้ฉากนี้แหละอืมแดกมัน
โอ้มาโวโม
ยินเลยดิ
ชินเด โอ้โห
หมา โอ้ยังขี้
มึงว่างเหรอโทรน่ะมึงว่างเหรอโทรน่ะไอ้เหี้ยว่างเหรอ
เอฟเฟกต์แม่งแบบสะเทือนใจใช่ไหมเลย
อ่ะ
โอ้ โอ้ my
เสียงซาวแบบ
เหงาเหรอเป่าคุยเปล่าเป่าคุยไหมเป่าคุยไหม
โอ้ my fucking god แล้วใครเป่าขลุ่ย
แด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 ้
โอ
แด
เชี่ยอะไรเนี่ย
แดดีแดดีแดดีโอ้ว้าวพลังความมืดเข้ามาแล้ว
ว้าวโอ้พลังอย่ามีมาโห อย่ามีมาทุย
ได้
อ้าว อืม
จบ chapter แรก
และดีดนิ้ว หายไปครึ่งจักรวาล
อย่าบอกอย่าบอกนะเล่นจบแล้ว
จบแล้วคือแบบฮะ
จบแล้วยังยัง
เร็ว กูจำได้ใน boss fight ตัวสุดท้ายไม่ใช่
จบเร็ว
ไอ้เหี้ยแม่งยิงเป็นทำร้ายสถิติโลก
ปิดประตูเฉย เอาว่ะ
โอ
เย้โคตรเท่โคตรเท่เอา
้
ชีต
แล้วนี่ฉากหนังเลยนะเฮ้ยแต่แบบใส่แบบ
เย่
TikTok อะ TikTok แบบเสียงเพลง
เออ
TikTok อะ
เออถ่ายรูปแล้ว
ตืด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 
พอพอไอ้สัตว์ โอ้ เป็นเพลงไงเวน เฮ้ย
โอ้ยพวกเอามึงแล้วมึงเดินไปทำไมเอา
เพลง
เอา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 
ตาย
เอาเอาตายตาย
อ้าวตาย
เจ็ด
เออ
ใครเปิดเพลง
ยาน แควะแควะ
โอ้โห ประตูเปิด
เออสู่อิสรภาพอ่ะ
ประตู
เปิดแล้ว
ดวงเปิดออกแห่งเมืองไม่ได้
โอ
อ้อแสบ้ตาอ้อ
มันจ้า